ไปอัปเดตกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชมกับข่าวของพี่นุ้ยสุจิราค่ะที่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือนะคะที่เธอถูกโยงว่าเป็นพิธีกรแทรกแซงการทำงานของคนเบื้องหลังค่ะซึ่งพร้อมกับได้อัปเดตนะคะเรื่องน้ำท่วมที่โรงเรียนนานาชาติของครอบครัวให้เราได้ฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าไม่เจอหน้าสาวนุ้ยสุจิรานานนะคะก็เลยมีเรื่องให้ต้องออกมาเคลียร์หลังมีเพจดังออกมาแฉค่ะว่าดาราชื่อซ้ำดีกรีเคยเป็นนางเอกมาเป็นพิธีกรมีพฤติกรรมแทรกแซงการทำงานของคนเบื้องหลังนะคะพร้อมกับวิ่งเต้นกับผู้บริหารโยกพิธีกรร่วมออกซึ่งก็มีหลายคนค่ะที่คาดเดาแล้วก็โยงไปว่าน่าจะเป็นสาวนุ้ยนะคะงานนี้เจ้าตัวก็เลยรีบปฏิเสธชัดเจนเลยค่ะว่าไม่ใช่เธอแน่นอนแล้วก็คิดว่าตัวเธอเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอภิสิทธิ์สั่งการผู้บริหารแบบนั้นได้นะคะ ส่วนเรื่องโรงเรียนนานาชาติค่ะธุรกิจของครอบครัวที่พี่นุ้ยสุจิรายังได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมอยู่นะคะแม้ว่าโรงเรียนเนี่ยต้องเปิดเรียนตามปกติแล้วทั้งยังต้องรับมือกับสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนั้นพี่นุ้ยก็ยอมรับเลยค่ะว่าตอนนี้น้ำยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่แต่ก็โชคดีที่ส่วนของอาคารเรียนเนี่ยไม่ได้ท่วมนะคะเลยเปิดให้ได้เรียนได้ตามปกติส่วนด้านมาตรการป้องกันโควิดค่ะทางโรงเรียนก็รับมือเรื่องนี้เป็นอย่างดีครูทุกคนได้ฉีดวัคซีนแล้วอีกทั้งไม่ให้ผู้ปกครองมาเฝ้ารอบริเวณโรงเรียนและให้แจ้งไทม์ไลน์หากไปในพื้นที่เสี่ยงไปฟังเสียงพี่นุ้ยกันหน่อยค่ะ
ก็ไม่น่าจะชี้แจงเพราะว่าไม่น่าใช่นุ้ย แล้วก็คิดว่าเวลาการทำงานของผู้ใหญ่ในการตัดสินใจอะไรก็ ไม่น่าจะเกี่ยวกับ ในส่วนของพิธีกรที่จะมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นอยู่วงการมา 20 ปีไม่เคยมีเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นนุ้ยที่จะทำให้มันเกิดขึ้นนุ้ยว่าคือคุณผู้ชมเองก็ที่ติดตามนุ้ยเนาะที่รู้จักตัวนุ้ยเนี่ยทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ไม่ได้มีประวัติที่จะแบบว่า ทำให้เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีนุ้ยยังไม่มีปัญหาอะไรกับใครอยู่แล้ว